มาสเตอร์น้องวัฒนาวัฒนาวงศ์สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกข่าวดีค่ะ บริษัทอินดีมได้จดทะเบียนแผนรายได้หลัก เพิ่มอีกหนึ่งข้อแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทอินดีมมีแผนรายได้หลักที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไปแล้ว 2 ข้อ ตอนนี้เพิ่มอีก 1 ข้อ ที่ได้รับการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้ว คุณที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณสบายใจได้เลยค่ะว่า ถ้าคุณตัดสินใจมาเริ่มต้นทำธุรกิจกับอินดีม คุณทำธุรกิจที่ถูกกฎหมายและได้ 100% เลยค่ะ การที่คุณจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีมได้ คุณจะต้องเลือกบริโภคสินค้าตามแพ็กเกจไซส์ธุรกิจที่บริษัทอินดีมจัดขึ้นนะคะ นั่นก็คือไซส์ S M L ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ไซส์นี้นะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้นะคะที่ต่างกัน ไซส์ S คุณจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน 5,200 บาท ไซส์ M คุณจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน 20,000 บาท และไซส์ L ค่ะ คุณจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะมี 3 choice ให้คุณเลือก คุณจะเลือกอะไรดีคะ 5,200 20,000 หรือ 40,000 บาทต่อวันคะ ถึงเวลาของโบนัสข้อที่ 1 แล้วค่ะ เราเรียกกันว่าโบนัสค่าแนะนำค่ะ บริษัทอินดีมจ่ายให้ถึง 20% แล้วที่สำคัญนะคะ จ่ายถึง 7 รุ่นหรือ 7 generation เอ๊ะ เขาคิดกันยังไงนะคะ น้องยกตัวอย่างให้ค่ะ วิธีการคิดก็คือตัวเราสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีม จากนั้นเราแนะนำคนออกไปนะคะ คนที่เราแนะนำเนี่ยจะเรียกว่ารุ่นที่ 1 ค่ะ เมื่อรุ่นที่ 1 แนะนำคนออกไปจะกลายเป็นรุ่นที่ 2 รุ่นที่ 2 แนะนำคนออกไปจะกลายเป็นรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 3 แนะนำออกไปเป็น 4 4 แนะนำออกไปเป็น 5 5 แนะนำออกไปเป็น 6 และ 6 แนะนำออกไปกลายเป็นเจนที่ 7 ค่ะ เป็นรุ่นที่ 7 ของเรา ซึ่งนะคะบริษัทอินดีมจ่ายให้เท่ากันที่ 20% เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การจ่ายรายได้ข้อนี้มีข้อจำกัดที่ไซส์ธุรกิจที่คุณเริ่มต้นด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นที่ไซส์ S นะคะ คุณจะสามารถได้รายได้ค่าแนะนำเพียง 1 รุ่นเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะ เริ่มต้นบริโภคมาที่ไซส์ M ค่ะ คุณจะได้ค่าแนะนำตรงนี้นะคะ สูงสุดถึง 3 รุ่นเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นที่ไซส์ L ค่ะ คุณจะได้ค่าแนะนำนะคะ สูงสุดถึง 5 รุ่นเลยค่ะ อ้าว และไอ้7 รุ่นได้ยังไงนะคะ 7 รุ่นเกิดจากการที่คุณนะคะ เริ่มต้นบริโภคมาที่ไซส์ L ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณทำตัวคุณเองให้ได้ตำแหน่งพิเศษของบริษัทอินดีม ซึ่งเราเรียกกันว่าตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ค่ะ ตำแหน่งนี้คุณจะสามารถได้ค่าแนะนำถึง 7 รุ่นเลย แบบนี้สุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะคือแผนรายได้ที่ว้าวสุดๆนะคะ บางคนบอกว่างงมากๆเลย ไม่ได้แนะนำคนแต่รายได้เกิดได้ยังไง ก็เพราะว่าคุณเคยมีรุ่นที่ 1 แล้ว แล้วรุ่นที่ 1 ของคุณไปแนะนำคนต่อยังไงล่ะคะ จึงเกิดรายได้ข้อนี้เข้ามา แต่ถ้าหากคุณเริ่มต้นที่ไซส์ S คุณจะไม่มีค่าแนะนำอื่นนะคะ นอกจากตัวคุณเองเป็นผู้แนะนำเท่านั้น ฉะนั้นการที่คุณจะเลือกบริโภคสินค้า เพื่อเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีม ตรงนี้สำคัญเลยค่ะ ว่าคุณนะคะอยากได้รายได้ค่าแนะนำเนี้ยค่ะ ไปตลอดชีวิตจากคนที่คุณไม่ได้แนะนำไหม ถ้าหากว่าคุณอยากได้แบบนี้ไปตลอดชีวิต น้องแนะนำค่ะ ต้อง L เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ L ให้ได้เท่านั้น แล้วทำตัวเองให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ให้ได้ค่ะ เพื่อที่จะคว้า 7 รุ่นค่าแนะนำนะคะ แล้วคุณจะมีรายได้แบบงงๆเกิดขึ้น แบบที่ว่ามาจากไหนฉันไม่ได้แนะนำรายได้เกิดได้ยังไง และที่สำคัญนะคะ คนทุกรุ่นของคุณจะมีกี่คนก็ได้ คุณมองเห็นความทวีคูณของรายได้ที่จะเกิดขึ้นในโบนัสค่าแนะนำนี้ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะคือแผนรายได้ข้อแรก และแผนรายได้ข้อนี้บริษัทอินดีมคิดเงินให้คุณเป็นรายวัน แล้วจ่ายเงินให้คุณทุกวันศุกร์ถัดไปเลยแบบนี้ สุดยอดไหมล่ะคะ ไปกันต่อที่โบนัสข้อที่ 2 ของเราเลยค่ะ เราเรียกกันว่าโบนัส cycle ซึ่งโบนัสข้อนี้เกิดจากคะแนนที่เกิดขึ้นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของคุณค่ะ ถ้าหากว่ามีคะแนนเกิดขึ้น 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งไหนมีคะแนนน้อยค่ะ บริษัทจะเอาคะแนนข้างน้อยเนี่ยนะคะ มาคูณ 80% กลายเป็นโบนัส cycle ให้กับคุณค่ะ ซึ่งรายได้ข้อนี้บริษัทอินดีมคิดเงินให้คุณเป็นรายวัน แล้วก็จ่ายเงินให้คุณเป็นรายสัปดาห์ด้วย คุณรู้ไหมคะว่าโบนัสข้อนี้นะคะ เขาจะนำมารวมกับรายได้โบนัสข้อแรกก็คือค่าแนะนำค่ะ ถ้าหากว่าโบนัสข้อที่ 1 และโบนัสข้อที่ 2 เอามารวมกันรายวัน ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นที่ไซส์ S แล้วโบนัส 2 ข้อนี้รวมกันนะคะ แล้วเกิดรายได้เกิน 5,200 ตามที่คุณเลือกไซส์ธุรกิจไซส์ S เข้ามา นั่นหมายความว่าล้นนะคะ คุณก็จะได้รับเงินเพียง 5,200 เท่านั้น ฉะนั้นนี่แหละค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่น้องบอกเสมอว่า การที่คุณจะตัดสินใจเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีม ควรที่จะเลือกไซส์ธุรกิจที่ทำให้คุณเกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือไซส์ L ค่ะ เพราะว่าไซส์ L สามารถทำให้คุณสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน 40,000 บาท ฉะนั้นนะคะการเลือกเริ่มต้นธุรกิจน้องแนะนำค่ะ ต้อง L เท่านั้นนะคะ เพื่อรับผลประโยชน์สูงสุดค่ะ ผ่านไป 2 แผนรายได้แล้ว เราก็ว่าว้าวแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าคุณรู้แผนรายได้ข้อที่ 3 นะคะ คุณยิ่งว้าวมากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าแผนรายได้ข้อนี้นะคะ เป็นแผนรายได้ที่คุณนะคะ สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานได้ เราเรียกกันว่าโบนัสซื้อซ้ำทำกำไร หยุดทำก็มีรายได้ หรือเรียกกันว่า passive income นั่นเอง ซึ่งโบนัสข้อนี้นะคะ เงินจะเข้าบัญชีคุณรายเดือนค่ะ ทุกเดือนนะคะจะมีรายได้เข้ากระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางแบบนี้โอเคไหมคะ นี่แหละค่ะ เพียงแค่คุณเป็นผู้บริโภคของบริษัทอินดีมเพียงนะคะขั้นต่ำ 200 PV ต่อเดือนเท่านั้น คุณก็จะสามารถรับรายได้ข้อนี้ไปตลอดชีวิต ส่งต่อถึงลูกถึงหลานได้ด้วยแบบนี้ค่ะนะคะ หลังจากที่คุณได้ฟังนะคะในส่วนของแผนรายได้ทั้ง 3 ข้อแล้วนะคะ น้องเชื่อมั่นว่าทุกท่านนะคะ จะเห็นผลประโยชน์สูงสุดนะคะ ที่อินดีมตั้งใจนะคะทำให้แก่ทุกคนที่ต้องการมีรายได้ ต้องการมีอาชีพที่ 2 ต้องการปลดหนี้และต้องการมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น น้องขอแนะนำนะคะ การที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับอินดีมเลือกที่ผลประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนครั้งเดียว จากนั้นคุณเก็บเกี่ยวรายได้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ที่สำคัญการที่คุณจะมาทำธุรกิจกับเรา คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคุณจะทำงานนี้ไม่ได้ เพราะว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่มีระบบให้คุณใช้ค่ะ เพียงคุณทำงานตามระบบ คุณก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ แล้วที่สำคัญคุณมีน้องค่ะ คุณมีทีม master คุณมีทีมงานของทีมของคุณนะคะ ที่เขาจะช่วยคุณทำงานค่ะ เราไม่ปล่อยให้คุณทำงานคนเดียวเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรา วันนี้นะคะตัดสินใจกันให้ได้ค่ะ มาเจอกันที่อินดีมให้ได้ แล้วมาประสบความสำเร็จที่ธุรกิจอินดีมไปด้วยกันให้ได้ มาสเตอร์น้องวัฒนาวัฒนวงศ์รอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ ที่อินดีมค่ะ